สภาแล้วจะพอจะมีเยียวยา SMD ไหมครับ ตอนนี้ตีจนแก๊งจะแตกแล้วครับตอนนี้
SMD เดี๋ยวผมน่าจะมีกับไอพวกไอข้างในอยู่แหละ เดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวรอหน่อย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะทุกแก๊งจะได้เงื่อนไขเดียวกัน และแม่งก็จะต้องขึ้น Gold ต่อให้กูเสียแก๊งละ 75M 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 มึงขึ้น Gold หมดกูโอเคปิด tier ซิลแม่งเลย ก็คุ้มกู
เออก็ปิด tier ซิลแม่งเลย
เออก็คุ้มกูถูกปะล่ะกูยอมจ่ายอ่ะมาเด็กก็เป็นไปตามที่เราต้องการถูกไหม
ทำดีเนอะ
แล้วพอขึ้น tier Gold ปุ๊บผมก็กระทืบลงไป tier ซิลต่อเหมือนเดิม
ไม่มี tier ซิลยุบแล้ว
ส่วนที่ให้ไปก็คือเป็น ไม่เรียกว่าให้เป็นหนี้สภาไม่เรียกว่าเป็นกู้จากสภาแล้วกัน เพราะว่า ผมมองว่าผมสนับสนุนให้เขาขึ้น tier Gold ในตอนนั้นเนาะ แล้วก็มีข้อตกลงกันเยอะอยู่ครับ ไม่ใช่แค่ว่าให้ไปฟรีๆ
อ๋ออันนี้
มันเป็นหลัก story
เอาเดย์ใช่ไหม อยากได้ข้อตกลงนั้นด้วยไหมครับ
เออ ไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับแค่อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับที่แก๊งที่เล่นกับผมหนักหน่วงขนาดนั้น9 วันแล้ว เขา เป็นแบบทุกวันเนี้ยครับ ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแค่นั้นเอง
อ๋อไม่รู้ผมแค่เห็นว่าเขาต้องมาทนแบกรับกับหนี้ที่ไม่ได้ก่อ ทั้งหมดอะไรเงี้ยเท่านั้นเองแล้วก็ส่วนถ้าเผื่อไอศูนย์คิดว่าแบบไอเขาเล่นกับผมผมเสียหายพอกันอะไรเงี้ยไอศูนย์อยากได้เงื่อนไขนั้น ผมก็มีให้นะ
ออเดย์ครับ
ออเดย์ขอโทษครับเอาเดย์อยากได้เงื่อนไขนั้น ผมก็มีให้นะ
ครับ
ออเดย์ลองฟังกันไหมครับเผื่อแบบว่าเงื่อนไขที่พี่ต้าเขาจะให้แบบว่า
ในมุมผมคือ ผมเล่นแบบ ไม่ได้กู้ใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ว่า นั่นแหละครับพอจะเห็นภาพใช่ไหมว่าผมพยายามจะสื่ออะไร ครับ
เห็นภาพครับผมให้ได้เหมือนกันเลยครับให้ได้เท่ากันเลยทุกอย่างยุติธรรมครับ
ครับก็อยากฟังอยู่ครับมีแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าจะแบบ ช่วยให้ผมแบบให้น้องๆผมมีแรงแบบว่ารันต่อในประเทศอะไรเงี้ยครับ
ก็ขึ้น tier Gold 75 ล้านเหมือนกันครับ
อ๋อ
ขึ้น tier Gold 75 ล้าน มีอันนี้อันเดียวเลยใช่ไหมครับ
ก็ แก๊งเขาก็ได้เงื่อนไขนั้นเหมือนกันครับ
ดีพี่ตาเออดี
มีเวลากำหนดไหมครับ
ไม่มีนะเราแต่ว่าสอบอกว่าเร็วที่สุดเนาะ พยายามให้เร็วหน่อย
จริงๆเวลามันอยู่ที่พี่ด้วยของผมอะที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าผมตั้งใจให้เขาเคลียร์หนี้ของเราเรียกว่าอะไรใช้คืนครึ่งหนึ่งของเราให้เรียบร้อยก่อน
เพราะตอนนั้นเขาเป็นหนี้ก็เลยเรื่องเวลาเลยไม่ค่อยนะทีนี้ไอ้ศูนย์อยากได้เวลา
ไปรันกิจกรรม
หรืออยากรับปากผมไหมหรือไม่อยากรับปากผมให้ได้เหมือนกันเลยนะ
ใช่อันนี้
ผมอยาก
เอาเด
ขอปรึกษากันก่อนได้ไหมครับ
ได้เลย
มาคุยกับสภา
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
เออ
ได้เลยได้เลย แล้วก็เหมือนเดิม ฝากให้คำปรึกษาด้วยในการขึ้น tier Gold ขอบคุณมากครับ
อาเลค่ะประจำสภา
อันนี้คุยกับ อาได้อยู่ใช่ไหมครับไม่ได้มีอะไรกันใช่ไหม
ไม่มี
โอเคยังไงมีอะไรปรึกษา
ต้องบอกว่าไรลักษณ์นี่ไม่มีปัญหากับแก๊งใหม่ในเมืองเลยนะครับผมไม่มีนะยกเว้นเชิ้ตดำครับถ้าขึ้นเดี๋ยวรอกระทืบก่อนเลยครับ
ถ้าสม
ผมยินดีเลยครับเอาเดี๋ยวผมยินดีจริงครับยินดีครับได้เหมือนกันครับ
ไม่ครับผมรอกระทืบ
แล้วก็ขอชื่นชมที่บอกว่าเล่นเมื่อกี้เล่นบางทีก็เล่นโดยที่ไม่ได้อะไร มึงรันจริงนะมึงรันจริงนะก็คือไม่มันว่ะ หาคนให้ได้นะแล้วมาเอาเงื่อนไขผมนะครับ
ครับผม
ฝาก
พี่ต้า
ขอบคุณมากครับ
อย่างที่ผมบอกพี่มีไม่กี่แก๊งหรอกพี่ที่
สู้ๆโอ้ยเหี้ยฟังแล้วขนลุกเลยไปกูก็คงไม่ทำเหมือนกันเอาจริง
เฟี้ยวเฟี้ยวเอาดี
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากจริงๆครับดีใจดีใจนะดีใจนะที่ได้เห็นแก๊งที่เล่นสี่ลี่ติดโดยบางลี่ก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับ
ที่สอง
ยินดีมากๆเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสู้ๆสู้ๆมีอะไรมาบอกผมเลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณทุกคน
สภาแล้วจะพอจะมีเยียวยา SMD ไหมครับ ตอนนี้ตีจนแก๊งจะแตกแล้วครับตอนนี้
SMD เดี๋ยวผมน่าจะมีกับไอพวกไอข้างในอยู่แหละเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวรอหน่อย
ใช่ครับ
รอไม่นานนะเดี๋ยวลูกพี่มันมามันก็มาแล้ว เดี๋ยววัน
ตีจนแก๊งซุนแล้วครับ ตอนนี้จะลงไป tier ซิลแล้ว
เดี๋ยววันเกิดแมวเฮียหมัดก็บ่นไปแล้วมั้งพูดเล่นนะเดี๋ยวมาลำครับ
พี่เมื่อกี้มันจะใส่พี่เมื่อกี้
กูเกือบซวยเฮียดีนะกูออกเป็น ถ้ากูออกไม่เป็นกูร้องอีก ไม่
ใส่พี่กูไม่ได้เลย
ต้องบอกว่าวันที่ตอนคำที่ผมตัดสินใจว่าจะยกเนี่ยผมรู้แล้วล่ะเดี๋ยวต้องมีประมาณอย่างเงี้ยมาแก๊งนู้นก็เป็นแก๊งนี้ก็เป็น get ปะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะทุกแก๊งจะได้เงื่อนไขเดียวกัน และแม่งก็จะต้องขึ้นโกให้หมด
สวยพี่
ต่อให้กูเสียแก๊งละ 75M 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 มึงขึ้นโกหมดกูโอเคปิด tier ซิลแม่งเลย ก็คุ้มกู
เออก็ปิด tier ซิลแม่งเลย
เออก็คุ้มกูถูกปะล่ะกูยอมจ่ายอ่ะมาเด็นก็เป็นไปตามที่เราต้องการถูกไหม
ถูกพี่
เท่านี้เนอะ
แล้วพอขึ้น tier Gold ปุ๊บผมก็กระทืบลงไป tier ซิลต่อเหมือนเดิม
ไม่มี tier ซิลยุบแล้วขึ้นกันหมดกูยุบแหละ
แล้วเราก็กระทืบจะมาแก๊งแตกกันแล้วว่าไงน้อง
โอ้พี่ใจร้ายเกินพี่ตา
มึงกระทืบได้มึงเอา 75M มาคืนกูด้วยถ้างั้นอ่ะ
โอ้โห
ได้ไหมพี่ถ้าผมกระทืบแก๊งไหนแตกผมเอ้ยแป๊บนึงพี่
เอาจริงนะโตถ้าเขาบอกเอาเนี่ยกูไม่รู้จะเอาจากไหนให้เขาเลยนะน่าจะต้องยืม RR ก่อน
อ่ะพูดไว้ก่อนนะพี่เหรอพูดไว้ก่อนใช่ไหมเมื่อกี้
เออกูขิง
เขาบอกว่าได้ครับผมพร้อมขึ้น
ไปงั้นอ่ะ
tier Gold
เออรอแป๊บนึงครับผมหากู้เงินก่อนเดี๋ยวผมหากู้เงินที่แบบผ่านกลางดักโปก่อน
ไม่
รู้ว่าซื้อ M จ่ายแม่งเลยแล้วแม่งเอาอ่ะ
ก็ทำแบบ
เนี่ยสภาข้างหลังรวยๆกันเยอะเนี่ยมีหน้าเก่านี่อันนี้ก็คนเก่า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 
ไม่มีใครอยู่แล้วอะ
เนี่ยแฟชั่นแพงๆนั้นเลยพี่เนี่ยดูปีกพี่น้องคนเนี้ยบอกให้รวยสุดในสภาผมลงให้พี่
ใช่ป่ะ อันนี้เหรอ
ปีก30 ล้านหมู
ใช่เหรอ
ล้าน40
น่าจะลง
หมูมี15ครับมี15ครับ
เฮ้ย
15ครับ
ไปพัก
เฮ้ยพวกเองขายแฟชั่นขายแฟชั่นช่วยสภาได้ไหม
ต้าคนนี้นี่มีทองไอ้ทองเรืองแสง20 ล้านบอกให้นะคนนี้คนเดียวคือผลักดัน
วันนี้หน่อยวันนี้ซ้อมเป็นไงมั่ง
อะไรนะ
วันนี้ซ้อมเป็นไงมั่งดีไหม
ถ้า100%ก็ชนะเขา70 เปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วก็ถามข้อบกพร่องเขาตอนแรกเขาเหมือนจะไม่พูดไม่อะไรเขาก็แบบว่าไม่มีเลยครับไม่มีหนูก็แบบพูดกันได้เลยนะเขาบอกไม่มีเลยครับเล่นดีมากหนูก็แบบหนูก็ไม่มั่นใจเลยว่าเล่นดีจริงๆหรอหรือเขาไม่กล้าพูด ก็แบบว่าก็เลยขอบคุณเขาไปอะไรเงี้ยแต่มันก็มีแบบเลื้อนๆหลุดมาอยู่นะแบบเปิดไมค์แล้วแบบซ่าๆอะไรเงี้ยทำเสียงเคาะไมค์ก็แกล้งพวกหนูอะ
<laughs>
แล้วพี่ก็รู้อยู่แบบเวลาเราอ่ะไม่ชอบตอบโต้ด้วยคำพูดใช่ไหมชอบแบบเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะเขาก็เหมือนเงียบไปเองอ่ะพี่เหมือนเรา
เอ๊ะเสียง
เขาก็เลยเงียบไปแบบ
ขึ้นมาในหัว
พี่ไมค์พี่เป็นอะไรอ่ะหนูก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบปิดไมค์ไป
โอเคดีแล้ว เดี๋ยวเอ๊ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ซ้อมกับใคร
ปะ พรุ่งนี้เหรอ
เอ้ยพรุ่งนี้เราหยุดหรืออะไร
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้ ขาดวันที่27อ่ะวันหนึ่งอ่ะเราขาดหนึ่งแก๊งอ่ะช่วยพี่หาหน่อยดิจะได้ครบแล้วเนี่ย อีกแค่แก๊งเดียวเอง
นี่ไงหาแก๊งในเมืองอ่ะไปให้ช่วยซ้อมหน่อยได้ไหมคะ
27พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมมีวันที่27 28 30 31ไรลักเวลาน่ะไปขอเขาดิ
โอ้โหพี่ไปให้เขากระทืบเหรอ
ให้เขาซ้อมให้
เอาแบบเราเอาแข็งๆไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบโป๊กโป๊กอะเขกหัวแข็งโป๊กอะ
พี่กล้าไปคุยปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปถามก่อนว่าเราอยากจะเอากับเขาไหวหรอไม่ใช่ไปถึงไม่ไหวอ่ะ
โดนชิบหายโดนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้แก้เกมอะไร
แต่เขาไม่น่าจะซ้อมหรอกเพราะว่ามัน20 20เองมันไม่ได้ประโยชน์เขาไง เขาไม่ได้ประโยชน์จากการซ้อมอ่ะ แต่ถ้าเขาซ้อมให้เราก็เลยเอ้ย oppo หรอ ไปนึงนะ
ครับ
oppo หรอโป้
ฮะ
มาทำอะไรลูก
มาซื้อกล่องซ่อมแล้วก็จะไปนอนแล้ว
ยังอยู่ SMD ปะเนี่ย
เอ้ยยังไม่อยู่แต่ก็เหมือนก็ออกมาไอ้นี่เฉยตอนนั้นไม่ว่างเล่น story
สล็อตเหรอ
ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ว่างเล่นไงตอนนั้นอะเลยสับ
พามีไปส่งหน่อยสิ แลนติดทะเลอะ
มันคือแลนไหนอะ
เอาเอออ่ะ
มันคือแลนไหนอะมี
แลนม่วง เอาเวสป้าดีกว่าเวสป้าต้องไปพาวะดิ ไม่สามารถยกเลิกท่าทางได้ อยากเล่น airdrop อ่ะ พี่จำมาได้พระอาทิตย์เหรอใช่จำได้พระอาทิตย์ กับสีผม แล้วเป็นไงมีสาวใหม่ยังโก้
อะไรนะ
มีสาวใหม่ยัง อ่ะช็อกเลยทีนี้
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีหรอ
ไม่ค่อยอยากมีอ่ะเบื่อผู้หญิง
ก็มีบอกแล้วสเต็ปไหมสเต็ปกับมีไหมล่ะถ้างั้นไม่มีใครรู้
นานโดนปลากระทืบนะ
ป้าไม่รู้หรอกป้าโดนใบอยู่
บุรพาเลยแหละตรงเนี้ย
ป้าโดนใบอยู่ป้าไม่รู้หรอกกลับมาเราก็สเต็ปกันเลย
บุรพาเลยนะ
<laughs> บุรพา <laughs> บุรพาขึ้นเหรอ
แต่บุรพาขึ้นเลยแหละตรงเนี้ย ไม่ค่อยอยากแล้วเบื่อผู้หญิงแล้ว
ทำไมอ่ะหาจีบหนุ่มดิเลยลูกเลี้ยวขวา
อ๋อแลนด์นี้เหรอเขาแลนด์ขาวใช่ไหม
นู่นที่แบบเออไปนู่นเลยเนี่ยจะออกนอกเมืองไปน่ะ เก
นี่ไปไหนอ่ะ
นี่จะไปตมนะสิ
จะไปไหนต่อ
จะไปไหนเหรอ ไม่บอก
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปใน TS เดี๋ยวเข้าไปหา
โอเค
ตมก่อน
เข้าเทียสเลยเข้าเทียสเลย
อะไร